ช่วงนี้ใครที่เล่นโซเชียลมีเดียก็คงจะเห็นข่าวนี้ผ่านตากันมาบ้างนะคะ
เด็ก Gen Z ตกงานกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โห แล้วก็ตามมาด้วยคอมเมนต์ดราม่าที่ร้อนแรงมากระหว่างคนสองรุ่น ฝั่งนายจ้างก็จะบอกว่า เด็กรุ่นนี้ไม่สู้งานไม่มีความอดทน ส่วนฝั่งเด็ก Gen Z ก็สวนกลับทันควันเลยว่าก็งานมัน toxic ต่างหากล่ะ
แล้วจริง ๆ ปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันเป็นเรื่องของใครที่ผิด หรือเป็นเรื่องของอะไรกันแน่คะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน
ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิดนึง เราจะเห็นเลยค่ะว่า
มันไม่ใช่แค่เรื่องใครขี้เกียจหรือใครทนไม่ได้ แต่มันคือพายุสามลูกใหญ่ ๆ ที่โคจรมาชนกันพอดีในยุคนี้ นั่นก็คือ
เศรษฐกิจ ค่านิยม และโลกออนไลน์
เรามาดูลูกแรกกันก่อนค่ะ เศรษฐกิจที่ไม่แฟร์เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนที่คนรุ่น Baby Boomer Gen X หรือแม้กระทั่ง Gen Y เริ่มทำงานเงินเดือนเริ่มต้นอาจจะดูไม่เยอะ หมื่นต้นๆ แต่ว่าค่าครองชีพในยุคนั้นมันยังไม่สูงเท่าตอนนี้ค่ะ บ้านรถข้าวของต่างๆ ยังเป็นสิ่งที่พอจะเอื้อมถึงได้ ถ้าหากว่าอดทนทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆ
แต่ตัดภาพมาที่ยุคนี้สิคะ เด็กจบใหม่ได้เงินเดือน หมื่นแปดพัน บาท เจอค่าเช่าห้องในกรุงเทพเข้าไป แปดพัน ค่ากินค่าเดินทางอีกวันละ สองถึงสามร้อย บาท แค่นี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ในขณะที่ราคาบ้านราคาคอนโด มันพุ่งขึ้นไปหลายเท่าตัวจากสมัยก่อนมาก
ความรู้สึกที่ว่าต่อให้ทำงานหนักไปทั้งชีวิต ก็ไม่มีวันแตะความฝันของตัวเองได้ มันเลยเกิดขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ค่ะ นี่คือพายุลูกแรกที่ซัดเข้ามาเต็มๆ
ทีนี้มาถึงพายุลูกที่สองค่ะ นั่นคือเรื่องของค่านิยมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างรุ่น
คนรุ่นก่อนอาจจะโตมากับคำสอนที่ว่าทำงานหนักแล้วจะสำเร็จลำบากวันนี้สบายวันหน้า ซึ่งมันก็จริงในยุคสมัยของพวกท่านค่ะ แต่สำหรับเด็ก Gen Z พวกเขาโตมาพร้อมกับอีกแนวคิดหนึ่งเลย นั่นคือทำงานให้มีความสุข หรือที่เรียกว่า work life balance
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าพวกเขาเห็นภาพของพ่อแม่หรือคนรุ่นก่อน ที่ทำงานหนักมาก เครียดจัดจนไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลย พวกเขาเลยเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาในใจว่า เราเกิดมาเพื่อทำงานแล้วก็ตายไปเหรอทำไมเราต้องทนกับงานที่ไม่ชอบขนาดนั้นด้วย
เด็ก Gen Z ไม่ได้เกียจคร้านนะคะ เขาแค่เลือกที่จะไม่แลกทั้งชีวิตของเขาไปกับงานที่ไม่มีความหมาย หรือไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับตัวเขาเลย และที่สำคัญคือ เขาอยากมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวมากขึ้น
และพายุลูกสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ ในยุคนี้ คือโลกโซเชียลกับภาพลวงตาแห่งความสำเร็จค่ะ
เด็กรุ่นนี้โตมากับการเห็นภาพของอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ขับรถหรูตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ถือกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง ทำคอนเทนต์สนุกๆ แค่วันละคลิป แล้วก็มีรายได้เป็นหลักแสนหลักล้าน
พอพวกเขาเห็นภาพแบบนั้นทุกวันทุกวัน มันก็ค่อยๆ หล่อหลอมความคิดและความคาดหวังของเขา ให้รู้สึกว่า ฉันก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง ทำไมฉันต้องไปนั่งทำงานในออฟฟิศแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นด้วยล่ะ แต่สิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่ได้เห็น คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพสวยหรูเหล่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางสังคม การสนับสนุนจากครอบครัว หรือโอกาสพิเศษต่างๆ ที่แต่ละคนมีไม่เท่ากันเลยจริง ๆ
แล้วทีนี้ใครกันแน่ที่ผิด
พอเกิดปัญหาขึ้นมา ฝ่ายนายจ้างก็จะบอกว่าเด็กรุ่นนี้ใจบางเกินไป ไม่อดทนเลยเจอปัญหาหน่อยก็ลาออกแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ฝั่งเด็กก็ถามกลับไปว่า แล้วสวัสดิการที่ควรจะได้ล่ะคะ เวลาพักผ่อนล่ะทำไมต้องทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้เงินเพิ่มทำไมต้องทนกับวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพจิต
ความจริงก็คือ ทั้งสองฝั่งต่างก็กำลังพูดจากประสบการณ์ของตัวเอง และที่สำคัญคือ ทั้งคู่ก็มีเหตุผลในมุมของตัวเองค่ะ มันไม่มีใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องนี้เลย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การหาว่าใครผิด แต่คือการที่เราจะมองหาจุดสมดุลร่วมกันได้อย่างไรต่างหาก
สำหรับคนรุ่นก่อนหรือฝั่งนายจ้าง อาจจะต้องเริ่มทำความเข้าใจก่อนว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ เด็กสมัยนี้เขาไม่ได้ต้องการแค่เงินเดือนสูงๆเพียงอย่างเดียว แต่เขาอยากรู้ว่างานที่เขาทำมันมีคุณค่าต่อชีวิตของเขาไหม องค์กรให้โอกาสในการเรียนรู้และเติบโตหรือเปล่า หรือแค่ใช้งานเขาจนหมดแรง แล้วก็หาคนใหม่มาแทนที่ การสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีและยืดหยุ่น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ในขณะเดียวกันสำหรับคนรุ่นใหม่เอง ก็ต้องทำความเข้าใจเช่นกันว่า work life balance ไม่ได้หมายถึงการทำงานน้อยๆ แล้วจะมีชีวิตที่ดีได้ในทันทีทันใด มันคือการจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และความสำเร็จในชีวิตจริง มันไม่ได้มาง่ายๆ เหมือนในโซเชียลมีเดียนะคะ มันยังคงต้องใช้ความพยายาม ความอดทน และการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นที่มีความแตกต่างจากเรา ท้ายที่สุดแล้ว ปัญหานี้มันคือโจทย์ใหญ่ของสังคมเรา ที่ทั้งคนรุ่นเก่า และคนรุ่นใหม่ ต้องหันหน้ามาคุยกัน เปิดใจรับฟัง และปรับตัวเข้าหากัน เพื่อสร้างอนาคตของการทำงานที่มันดีสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่สำหรับคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ